สวัสดีครับ พบกับผมตรอง How to go home โดยช่องของผมจะพูดถึงเรื่องของ จิตวิญญาณ วิทยาศาสตร์ และธรรมชาติครับ สำหรับใครบางคนที่ ได้ลองนั่งสมาธิดู แล้วรู้สึกว่า ไม่ตรงกับจริตของตัวเอง หรือ ในขณะที่นั่งสมาธิรู้สึกว่าจิตของตัวเองไม่นิ่ง หรือว่าคิดอะไรฟุ้งซ่าน และไม่อยู่กับตัวเอง ผมจะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งครับ นอกเหนือจากการนั่งสมาธิ เราเรียกว่า grounding ครับ ซึ่งวิธี grounding ครับ เป็นการที่คุณได้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับใบหญ้า พื้นดิน ต่อไปครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของวิธีการในการ grounding ครับ โดยอ้างอิงจากประสบการณ์ของผมครับ ข้อที่ 1 ครับ ให้ทุกๆท่านครับ ถอดรองเท้า ถอดถุงเท้า ให้เท้าของเราครับ สัมผัสกับพื้นดิน พื้นหญ้า นะครับ จากนั้นครับ มือทั้งสองข้างของเราครับ ให้สัมผัส ที่ บริเวณต้นไม้ครับ ในส่วนของลำตัวของต้นไม้ นะครับ จากนั้นครับ ท่าทาง ขึ้นอยู่กับเราได้เลยครับ ว่าเราจะ ยืนหรือว่าเราจะนั่ง ถ้าโดยส่วนตัวของผมครับ ผมจะ ขอแนะนำเป็นวิธีการนั่งครับ เพื่อให้ มีการแลกเปลี่ยนพลังงานได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นครับ ให้ทุกๆท่านครับ หลับตา นะครับ จากนั้นครับ ให้เราหายใจเข้า 4 วินาที 1 2 3 4 จากนั้นก็หายใจออกครับ 1 2 3 4 ทำแบบนี้ประมาณสัก 3-4 ครั้งนะครับ จากเดิมครับ คุณจะรู้สึกว่าในตอนแรก ถ้าคุณมีความเครียดหรือความวิตกกังวลใดๆ หรือสิ่งที่คุณคิดมาก หรือคุณ มีปัญหาอะไรต่างๆ ถ้าเราได้ ใช้วิธีการหายใจเข้าและหายใจออก ลึกๆช้าๆ มันจะช่วยให้เราได้รับ พลังงานจากธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายครับ จากนั้นครับวิธีที่ผมทำต่อไปนั่นก็คือ อะไรที่เป็นพลังงานลบ กับตัวเราครับ เราตั้งจิตภาวนาครับว่า จากพลังงานลบทั้งหมด ขอให้เปลี่ยนเป็นพลังงานแห่งความรัก และความเมตตา จากนั้นครับ ให้ รู้สึกว่ามีพลังงานที่ส่งผ่านจากตัวเราเป็นพลังงานแห่งความรักและความเมตตา ส่งไปยังต้นไม้ ด้วยความอบอ้อมอารี และ ส่งพลังงานจากต้นไม้ที่เราได้สัมผัส ส่งไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตต่างๆได้รับพลังงานจากต้นไม้ที่เราได้สัมผัสครับ เราจะรู้สึกโล่งมากขึ้นครับ จากนั้นครับ เมื่อเราทำไปสักพักครับ เราจะรู้สึกว่า เหมือนต้นไม้ กำลัง เต้นอยู่ เหมือนพร้อมกับหัวใจของเรา เต้นตามจังหวะหัวใจ เหมือนกับว่าต้นไม้เองก็มีชีวิต เราเองก็มีชีวิต ทำแบบนี้ไปสักพักครับ คุณจะรู้สึก ถึงการ เหมือน เป็นหนึ่งอันเดียวกันกับต้นไม้ นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 5-10 นาที ถ้าเริ่มต้นอาจจะยากหน่อยครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าทำกันประจำ ทำกันบ่อยๆ เราก็จะสามารถที่จะทำได้ครับ พอเมื่อคุณ ได้ทำเสร็จแล้วครับ วิธีต่อไปครับ ผมจะ นำมือทั้งสองข้างครับ มาจับที่บริเวณ หญ้า นะครับ หรือที่มีพื้นดินนะครับ จากนั้นเราก็หลับตาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็หายใจเข้า นับ1ถึง4 1 2 3 4 จากนั้นครับ หายใจออก 1 2 3 4 เมื่อคุณหายใจแบบนี้ไปสักพักหนึ่ง เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกว่า ตัวเราเองกับ พื้นดินของเรามีการสั่นพ้องนะครับ ในจังหวะเดียวกัน เหมือนพื้นดินกำลังเต้นอยู่นะครับ หลังจากที่คุณรู้สึกว่า พื้นดินกำลังเต้นอยู่พร้อมกับหัวใจของคุณ คุณก็ทำเหมือนเดิมครับ คือเป็นการปิดพลังงานของคุณนะครับ ตั้งจิตนะครับอธิษฐาน ว่าจากพลังงานลบของเราทั้งหมดนี้จงกลายเป็นพลังงานบวก และส่งเป็นความรักและความเมตตาให้กับพื้นดินของเราที่เราได้อยู่อาศัย ส่งจนไปถึง แกนโลกนะครับ แล้วก็ โลกใบนี้ก็ได้ส่งพลังงานออกไปสู่จักรวาลระบบสุริยะจักรวาลนะครับ พอคุณทำเสร็จประมาณ 5 นาที จากนั้นครับ คุณก็สามารถที่จะลืมตาออกมาได้ ความรู้สึกจะ มีความแตกต่างกันครับ ระหว่างก่อนคุณทำการ grounding และหลังจากคุณทำการ grounding นะครับ โดยที่คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเบา รู้สึกเหมือนลอย รู้สึกว่า สิ่งที่คุณครุ่นคิดมาตลอด หรือสิ่งที่คุณเครียด กลับบรรเทาลงครับ สุดท้ายครับ ผมเองก็หวังว่าวิธีการ grounding จะสามารถทำให้ทุกคน ได้พัฒนาจิตใจของตัวเอง ได้ ปรับ ความถี่ ปรับพลังงานให้มีความเป็นบวกมากขึ้น มีความรักและความเมตตาต่อสรรพสิ่งบนโลกมากขึ้น และสุดท้ายครับ หวังว่าทุกคนจะสามารถนำไปฝึกฝนกันได้ครับ เพื่อให้ยกระดับจิตใจของตัวเองครับ